กี่โมง
ก็แค่กำลังจะลงใช่ไหม
ที่เกิดเหตุในตรงนี้หมู่อะไรหมู่3
ตรงนี้หมู่3ตั้งแต่ราว2 โมงได้แล้วมั้ง
ครับสวัสดีครับวันนี้วันที่ 27 กันยายน 2564 นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่หมู่ 3 ตำบลบางจากอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะครับ เป็นถนนภายในหมู่บ้านนะครับเกิดเหตุ ยิงแล้วก็มีผู้เสียชีวิต1รายนะครับก็ตอนนี้ ในที่เกิดเหตุท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีนะครับ พลตำรวจตรีอุทัยกวินเดชาธรนะครับ ได้ ลงตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมกับในส่วนของตำรวจชุดสืบสวนนะครับพร้อมกับทางผู้กำกับเมืองนะครับ พันตำรวจเอกวันชัยขาวลำนะครับ ในส่วนของที่เกิดเหตุตรงนี้ พบผู้เสียชีวิตเป็นชาย1รายนะครับแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ก็กำลัง พิสูจน์อยู่นะครับว่า ร่างกายเนี่ยถูกกระสุนชนิดใดบ้างนะครับ คร่าวๆในที่เกิดเหตุเป็นรถฮอนด้าสีแดงนะครับ แล้วก็บรรทุกหญ้ามานะครับ แล้วก็ผู้เสียชีวิตเนี่ย นอนเสียชีวิตอยู่บริเวณกลางถนนเราก็พยายามจะไม่ให้เห็นภาพ ศพนะครับมาดูเหตุการณ์กันนะครับก็ ผู้เสียชีวิตเนี่ย อยู่ชื่อนายเสถียร กันเกลานะครับ เป็น ชาวบ้าน ตำบล ไหนนะหมู่8นะครับ หมู่8บางจากนะครับ อ๋อครับนายเสถียร กันเกานะครับอยู่บ้านเลขที่62หมู่8นะครับ ตำบลบางจากอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ก็ ลักษณะของร่างกายก็ยังไม่ทราบนะครับทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล แพทย์เวรนะครับก็กำลัง พิสูจน์อยู่นะครับว่าโดนกระสุนชนิดใดบ้างนะครับ แล้วก็จำนวนกี่นัดนะครับ ก็ในที่เกิดเหตุก็ ช่วงนี้เป็นช่วงใกล้ๆเลือกตั้งก็จะต้องดูประเด็นเรื่องของการ ยิงในครั้งนี้ครับว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของการเลือกตั้งหรือไม่อย่างไรนะครับก็ เหตุเกิดเมื่อเวลาประมาณ 8:30 น.นะครับ ท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาบริเวณถนนเส้นนี้นะครับพบเห็นหรือทราบเบาะแสอะไรก็สามารถที่จะแจ้งให้191เพชรบุรีรับทราบข้อมูลเพื่อเป็นแนวทางในการสอบสวนสืบสวนนะครับช่วยๆนะครับเพื่อที่จะให้คดีเนี่ยเกิดลงแล้วก็สามารถจับ ผู้ที่กระทำความผิดมาลงโทษตามกฎหมายได้นะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดคร่าวๆตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะลงเป็นข่าวกันให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งถึงรายละเอียดของการก่อเหตุนะครับ
ผมลุงผม
อ๋อ
พี่แม่
เป็นไงแกมีเรื่องทะเลาะกับใครไหม
ไม่มี
เป็นลุงใช่ไหม อ๋อน้องเล่าให้ฟังหน่อยว่ามี
เพราะผมไม่ได้คนที่นี่ผมไปอยู่บ้านเมียตลอดหลายเลย
อ๋อแล้วลุงเขาทำอะไรปกติ
ก็ขายของตลาดนะ
อ๋อแล้วทราบเรื่องลุงที่เขาจะลงเลือกตั้งอะไรไหม
ไม่รู้ก็รู้อยู่
เหรอแล้วมีรายละเอียดยังไงเรื่องการจะลงเลือกตั้ง
ไม่รู้เลย
อ๋อ
ครับ
พี่เขาทำอะไรลุงเขาทำอะไร
เขาขายของหน้าตลาดนัดนะตามแต่ละวันแต่ละวัน
อ๋อขายสินค้าอะไรครับ
ผลไม้
ผลไม้ตลาดนัดแล้วมีวัวใช่ไหมมาตรงนี้มาเกี่ยวหญ้าเนี่ย
มีเลี้ยงวัวเล่นวัวลาน
เล่นโบราณด้วยเขาชื่อเล่นชื่ออะไรพี่ เสถียร
เจี๊ยบเจี๊ยบ
เจี๊ยบอ๋ออายุเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้ห้องอยู่อะไรนะ
56อ๋อ ครับก็ได้ทราบจากหลานของผู้เสียชีวิตนะครับว่าคุณเสถียรกั่นเกาหรือคุณเจี๊ยบเนี่ย เป็นพ่อค้าขายผลไม้ตลาดนัดนะครับแล้วก็เลี้ยงวัวแล้วก็เป็นคนที่เล่นวัวลานนะครับในส่วนของประเด็นสอบสวนต่างๆก็จะต้องรอเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ก็ ทั้งชุด สืบสวนแล้วก็ทั้งผู้การก็อยู่ในที่เกิดเหตุก็ ย้ำให้อีกครั้งนะครับถ้า ใครผ่านเส้นนี้นะครับแล้วพบเห็นเบาะแสนะครับเหตุเกิดเวลาประมาณ 8:30 น.ของวันที่27นะครับ ครับ191รับแจ้งเหตุกี่โมงครับ8 โมงเท่าไหร่ครับ
8:30
8:30
0830
อ๋อนี่ก็เป็นท่านสปนะครับวีรยุทธ์ เตชะเดชนะครับก็มาอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
แจ้งเข้าไปไม่แน่ใจว่า
พอเปล่าพอเปล่า
นะครับไล่เลียงเหตุการณ์
เอาอีกไหม
ครับ
ครับครับ
ไล่เลียงเหตุการณ์กันให้ฟังอีกครั้งนะครับ ศูนย์รับแจ้งเหตุ191เพชรบุรีรับแจ้งเหตุ คิดว่าเป็นอุบัติเหตุนะครับเมื่อประมาณ 8:30 น.เมื่อตรวจสอบแล้วเนี่ยก็พบว่าอุบัติเหตุไม่ใช่ผู้ที่นอนอยู่บนถนนเนี่ย ถูกยิงนะครับก็เป็นที่มาของ การแจ้งของ191เพื่อให้ตรวจสอบแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมทั้งพลตำรวจตรีอุทัยกวินเดชาธรท่านผู้บังคับการนะครับแล้วก็ท่านผู้กำกับ พันตำรวจเอกวันชัยขาวลำพร้อมชุดสืบสวนสอบสวนก็ลงพื้นที่หาหลักฐานนะครับแล้วก็เบื้องต้นทราบว่าผู้เสียชีวิตชื่อนายเสถียรกั่นเกา อายุ ยังไม่ทราบนะครับอยู่บ้านเลขอายุ55นะครับอยู่บ้านเลขที่62หมู่8ตำบลบางจากอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะครับ สอบถามจากหลานเขาว่า นายเสถียรหรือเจี๊ยบเนี่ยเป็นพ่อค้าขายผลไม้ตามนัดนะครับแล้วก็ที่เห็นว่า มีรถพ่วงข้างพ่วงยามาเนี่ยบ้านคุณเจี๊ยบเลี้ยงวัวและเป็นคนที่เล่นวัวลานด้วยนะครับ ทีนี้ในส่วนของการสืบสวนก็ต้องรอทางเจ้าที่ตำรวจนะครับว่าอาวุธปืนแล้วก็ทิศทางหลบหนีเป็นอย่างไรนะครับก็ใครทราบเบาะแสย้ำอีกทีนะครับสามารถที่จะแจ้งให้ทาง191เพชรบุรีทราบเป็นความลับ ของราชการนะครับ ท่านจะได้การดูแลความปลอดภัย เพื่อช่วยตำรวจในการสืบสวนสอบสวนหาคนร้ายมาลงโทษในการกระทำความผิดยิงจนเสียชีวิตในครั้งนี้ครับ น้องรู้สาเหตุไหมว่ามันเกิดได้ยังไง
หนูไปทำงานเนี่ยหนูไม่รู้
ไปทำงานเลิก3 ทุ่มกันทุกวันไม่ค่อยได้คุยกับพ่อหรอกค่ะ
อ๋อ นี่เป็นพ่อเหรอ
ลูกค่ะนั่นพ่อหนู
อ๋อ แล้วตอนเช้าพี่เจี๊ยบเข้ามาทำอะไร
ชอบไปเกี่ยวหญ้าเขาทุกวันค่ะ
อ๋อ
เกี่ยวหญ้าแบบนี้แหละเกี่ยวหญ้า
อ๋อ แล้วพ่อมีเรื่องทะเลาะกับใครไหม
ไม่ครับเราก็ไม่รู้เพราะว่าไม่ได้คุยกับเขาเลยอะ
อ๋อ
ไม่ค่อยได้คุยเพราะหนูไปทำงาน ตี 5:30หนูก็ออกจากบ้านแล้ว
อ๋อ
กลับ3 ทุ่มเกือบทุกวันก็ไม่ค่อยได้คุยเขาก็ดูโทรทัศน์ของเขา
แล้วรู้เรื่องพ่อเรื่องการเมืองเรื่องเลือกตั้งไหมเป็นยังไง
รู้เขาจะลงเลือกตั้งค่ะแค่นั้นแหละรู้แต่ก็ไม่ได้ถามว่าอะไรยังไง
อ่า ลงอะไรเลือกตั้งอะไร
ลงอบต.
อ๋อหมู่อะไรอบตหมู่แล้ว
หมู่แปดนะหมู่
หนูไม่ถามเรื่องนี้
แปด เรื่อง
อ๋อ
เลยเพราะหนูไม่ค่อยได้ไปได้คุยกับเขา
นี้ไม่ค่อยได้คุยครับ
แล้วเราคิดว่าเรื่องของความขัดแย้งมีอะไรบ้างของพ่อเรา
หนูไม่ทราบเลยเรื่องเนี้ยพี่เพราะเขาไม่ค่อยได้พูด
อ๋อ
ไม่ค่อยได้
ไม่ค่อยได้
อ๋อ
พูดครับ
คุยกับพวกหนูหรอก
แล้วปกติพ่อว่าพ่ออยู่กับใครที่บ้าน
ก็อยู่ด้วยกันหมดแหละแต่คือกลับมาหนูก็กลับมืดแล้วไงแล้วก็เข้านอนไปทำงานแต่เช้าก็ไม่ได้คุยอะไรกันเท่าไหร่
นี่ก็อยู่พวกหนูด้วยกันครับ 3 ทุ่ม
อ๋อ
เขาก็ดูโทรทัศน์ของเขาทุกวันไม่ได้คุย
มันไม่มีเหตุการณ์ที่บอกเลยว่าพ่อจะมาเป็นแบบนี้
อืมเพราะว่าช่วงนี้วัวลานก็ไม่เล่น
เมื่อเช้านี่
ไม่ได้เล่นเลยนะ
อ๋อ มีเรื่องอื่นไหม
เมื่อเช้าเขายัง
เรื่องตลาดนัด
ไม่
ไม่เขาไม่ได้ขายมาเป็นเดือนแล้ว
ได้ขายมาเป็นเดือนแล้วไปทำบ้าน
อ๋อไม่ได้ขาย
ใหม่
อืม เราคิดว่าสาเหตุเกิดจากอะไร ความคิดเรา
ไม่รู้เหมือนกัน
เราคิดว่าสาเหตุเกิดจากอะไร การที่พ่อถูกยิง
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่มันบอกไม่ได้หรอกว่าใครเป็นคนยิงอะหนูก็ไม่รู้
ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจนะ
ใช่ค่ะ
เราก็ไม่อย่าไปจี้อย่าไปคาดเดาว่าใคร
ไม่
นะ
มันคาดเดาไม่ได้อะพี่หนู
อ๋อ
มันเกิดแล้วทำไงได้
ไม่รู้ไง
ครับ เสียใจกับน้องด้วยนะ ครับ ครับ อันนี้ก็เป็น ลูกสาวทั้งสองคนนะครับน้องอยากฝากอะไรถึงตำรวจบ้างไหม
ให้หนูฟังอะไรตอนนี้หนูฟังไม่ออก
อ๋อโอเค
เมื่อเช้าเขายังมาให้รับเลย
เหรอ
ไม่หนู
อืม ครับ เสียใจด้วยนะ ครับ ก็อย่าลืมนะครับ ใครผ่านเส้นนี้เมื่อช่วงประมาณ ถนนเส้นนี้เขาเรียกถนนเส้นอะไร
มีลูกสาว
ถนนอะไร ถนนเส้นนี้เขาเรียกถนนฮะ
ปลาไหล
หนองปลาไหล
หนองปลาไหลบางจาก
บางจาก เส้นหนองปลาไหลบางจากนะครับ ใครผ่านเส้นนี้เมื่อตอนประมาณ8 โมงถึง9 โมงนะครับ พบเห็น เหตุพิรุธหรือว่าพบเห็น จักรยานยนต์หรือรถยนต์ที่มีเหตุพิรุธนะครับ ก็สามารถที่จะแจ้งให้ทาง191ตรวจสอบนะครับ เพราะว่าเมื่อช่วง 8:30 น.วันนี้เกิดเหตุยิงกันนะครับ มีผู้เสียชีวิต1รายนะครับ ที่ถนนเส้นหนองปลาไหลเขตอำเภอเมืองนะครับ เส้นนี้จะไป ออกตรง วัดเสาวคนนะครับ จะออกตรงบางจากนะครับ ถ้าใครทราบกันดีก็เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นที่จะ ใกล้ๆกับ สะพานขวดนะครับ วัดอะไรนะสะพานขวดอะ วัดใกล้ๆกับ วัดทองนพคุณนะฮะเป็นถนนที่อยู่ใกล้ๆกับหน้าวัดทองนพคุณครับที่จะไปเข้าไปสู่เส้นเพชรเกษมขาเข้ากรุงเทพขาเข้าขาล่องใต้ที่จะเข้าเมืองได้นะครับ ครับในส่วนของรายละเอียดของผู้เสียชีวิตว่าจะโดนกระสุนประเภทไหนแล้วก็ การเกิดเหตุอย่างไรแล้วก็ผู้ก่อเหตุเป็นใครเดี๋ยวเราจะติดตามมาเป็นข่าวให้ท่านทราบต่อไปนะครับในส่วนของการ รายงานการเกิดเหตุในครั้งนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ
เขาต้องเห็นจังๆเลย 300